สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูคูโบต้า L5018DT นะครับ เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถปี 62 นะครับ รถเดิมๆครับคันนี้ก็ราคา 398,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 โล รถล้อหลังไม่เคยถอดครับ น็อตนี่หัวสวยๆเลย นะครับเดิมๆเดิมๆเลยครับ นี่
ยังไม่ล้าง
ตรงนี้นี่ไม่เคยถอดเลยไม่เคยแกะครับนี่หัวน็อตสวยๆเลย
คันหน้าไม่เคยถอดใต้ท้อง
ด้านหน้าก็ไม่เคยถอดใต้ท้องครับนี่รถยังไม่ล้างนะครับ ราคา 398,000 บาทส่งฟรี 300 โล รถปี 62 นะครับ นี่นะครับ
ดูท้ายดูท้ายดูท้ายท้าย
นี่ครับ ท้ายเดิมครับ ท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ สวยๆเลย พร้อมแถมหางลากครับแถมหางลากไปเลย ยางดีๆเลยครับยางเต็มๆเลย อันนี้ก็ได้เป็นฐาน3นะครับฐาน4ครับฐาน4อีก ตัวหนึ่งถอดออกนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชั่วโมง 2,400 ชั่วโมง เบอร์โทรติดต่อ 0936634185
คือว่าใส่เบอร์เก่า คือว่าใส่เบอร์เก่า
ก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับก็ 0927688857 นะครับ ระบบไฮดรอลิกขึ้นไวลงไวนะครับ เครื่องเดิมๆรถเดิมๆครับสีเดิม ท้ายไม่หอนนะครับคันนี้ ท้ายเงียบๆเลย ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0927688857 นะครับอีกเบอร์นะครับ 0936634185 นะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าออกนะครับ แต่ว่าแต่ไม่ดังนะครับไฟเลี้ยวออกทั้งสองข้างครับ ไฟท้ายออกครับ
ไม่ไอไม่ดัน
เครื่อง ไม่ไอไม่ดัน ท้ายเงียบไม่หอน ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ